ลงทุนไปล้านหนึ่งคุณอาจจะได้เงินกลับมานะครับ ร้อยล้านพันล้านอะไรก็ว่าได้นะครับ อึ๊บ สวัสดีครับวันนี้กับผม MUNGGON Used Car แล้วผมกับช่วง รถยนต์ทำมาหากินนะครับผมสายสิงรถบรรทุกนะครับห้ามพลาดนะครับวันนี้ผมขอเปลี่ยนสายหน่อยนะวันนี้จะมาแนะนำนะครับผมรถบรรทุกที่สามารถไปต่อยอดธุรกิจได้ หรือว่าจะเอาไปทำบรรทุกของอะไรอย่างนี้ได้เลยนะครับวันนี้นะครับผมมีรถอยู่สามรุ่นที่จะมาให้ลูกค้าทุกท่านได้เป็นเจ้าของนะครับผมรถราคาหลักล้านสามารถหากำไรให้คุณได้เป็นสิบล้านต่อยอดได้อีกเป็นสิบล้านร้อยล้านพันล้านเลยนะฮะวันนี้นะครับผมอยู่กับรถสามรุ่นนะครับมีฮีโน่สองคันแล้วก็ เอ่อมิตซูบิชิฟูโซอีกหนึ่งคันนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ารถของเรามีรุ่นอะไรบ้างเดี๋ยวไปรับชมพร้อมกันครับ นะครับผมเริ่มจากคันแรกของเรานะครับคันนี้นะผมบอกเลยว่าเป็นรถ พ่วงแม่ลูกนะครับหรือว่าเป็นรถสิบล้อสิบแปดล้อเลยก็ว่าได้นะครับกับมิตซูบิชิฟูโซนะครับคันนี้นะเป็น เอฟ เอ็น หกสอง เอฟ นะครับคันนี้นะผมบอกเลยว่า รถคันนี้เนี่ยเป็นรถพ่วงแล้วก็เป็นเป็นดัมนะครับสามารถยกดัมได้ด้วยคันนี้นะใครที่ประกอบธุรกิจอยู่นะครับกำลังหารถพ่วงอยู่นะคันนี้นะครับตอบโจทย์เลยครับมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่ารถคันนี้มีอะไรกันบ้างนะครับผมรถคันนี้นะครับจดทะเบียนในปี สองห้าหกศูนย์นะครับก็รถประมาณสามปีนะครับผมประมาณรถสามปีนะครับคันนี้นะฮะสภาพสวยเป็นดัมสามารถยกขึ้นได้หรือว่าจะเอาลงก็ได้นะครับคันนี้นะฮะคันนี้นะครับผมเป็นรถเครื่องยนต์ดีเซลหกสูบนะครับให้แรงม้ามาที่สองร้อยเจ็ดสิบแรงม้าเลยนะครับคันนี้บอกเลยว่ารถสภาพสวยกิ้งคัสซีสวยนะครับราคาป้ายแดงสี่ล้านกว่าบาทแต่พอเป็นราคามือสองนะครับ ล้านนิดๆเท่านั้นนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่ารถคันนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวเชิญขึ้นมาข้างบนดีกว่าครับเปิดนะฮะข้างบนนะประตูประมาณนี้เลย สภาพภายในนะครับก็สวยๆนะครับตามสไตล์ฟูโซ่นะฮะรถบรรทุกนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ประมาณนี้เลยนะฮะเป็นเกียร์ เป็นเกียร์แมนนวลนะครับคันนี้นะฮะแอร์เย็นนะครับแอร์เย็นฉ่ำภายในโอเคนะครับถือว่าโอเคเลยสำหรับรถบรรทุกนะครับ ตรงนี้นะฮะตรงนี้เป็นในเรื่องการ ปรับดัม อันนี้แม่อันนั้นลูกนะครับนะฮะเดี๋ยวตรงนี้จะใช้ปรับนะครับเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์ดีกว่าว่าคันนี้ไมล์กี่กิโลเดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นไปก่อนนะครับ อึ๊บ คันนี้นะฮะรถคันนี้รถประมาณสามปีเดี๋ยวให้ดูเลขไมล์นะครับไมล์คันนี้นะครับอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นนะครับก็ปกติครับรถใช้งานนะฮะรถใช้งานบรรทุกนะครับประมาณนี้นี่นะครับเป็นเกียร์นะครับคันนี้นะครับเป็นเกียร์นะฮะ ตรงนี้เกียร์แมนนวลของเขานะครับสภาพก็สวยๆเลยโอเคเลยนะฮะสำหรับคันนี้นะครับมาครับเดี๋ยวผมจะมาสาธิตวิธีการ เปิด ยกดัมขึ้นให้ดูดีกว่าว่ายกดัมเนี่ยเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวผมจะมาเปิดดัมรถฟูโซ่ให้ดูนะครับว่าตัวนี้จะเปิดแล้วจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวจะมาสาธิตให้ดูนะครับผมเหยียบคลัตช์นะฮะ เอาขึ้นนะครับผมปึ๊บ ให้สุดนะครับปึ๊บ อ่า เปิดสวิตช์สีแดงครับ แล้วก็ปล่อยคลัตช์นะฮะ นะครับเดี๋ยวจะมาเปิด ตัวหลังผมอีกตัวหนึ่งนะฮะเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับผมอันนี้ก็เราก็เหยียบคลัตช์นะครับตรงนี้ปุ๊บ ก็เปิดสวิตช์เหมือนเดิมครับ แล้วก็ปล่อย ครับ แล้วก็ปล่อยคลัตช์ได้เลยนะฮะ ประมาณนี้นะครับผมบอกเลยว่าสภาพเนี่ยสวยๆเลยนะครับแอร์เย็นฉ่ำไมล์แค่ สองแสนเจ็ดหมื่น เท่านั้นนะครับผมคันนี้นะเดี๋ยวขออนุญาตลงก่อนนะครับ ประมาณนี้เลยครับคันนี้นะฮะผมบอกเลยว่าเดี๋ยวให้ดูคัสซีนะครับคัสซีนี่สวยมากเลยนะครับคันนี้นะฮะ คัสซีสวยๆนะครับเครื่องยนต์เนี่ยนิ่งๆกิ๊บๆเลยนะฮะคันนี้นะครับรับประกันได้เลยว่ารถคันนี้สวยมากๆนะครับผมคันนี้นะฮะเดี๋ยวดูข้างหลังกันนะครับ ตรงนี้ก็ยกได้อีกนะครับ สวยๆเลยนะครับคันนี้นะฮะ เครื่องดีคัสซีสวยเลยก็ว่าได้นะครับคันนี้นะครับ โอเคครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับรถ Mitsubishi Fuso คันนี้นะครับชอบไหมครับผมคันนี้นะครับผมเราสนนราคาขายที่ หนึ่งล้าน ห้าแสนแปดหมื่นบาทเท่านั้นนะครับผมย้ำนะครับหนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่นบาทเท่านั้นคุณก็ได้รับรถคันนี้ไปเป็นเจ้าของเลยนะครับผมคันนี้อาจจะใช้เงินลงทุนก็จริงครับแต่ว่าผมบอกเลยว่ากำไรที่จะกลับคืนมาเนี่ยหลายเท่าตัวแน่นอนนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับผมโอเคครับไปครับเดี๋ยวเราไปดูคันต่อไปกันดีกว่าว่าจะเป็นรถรุ่นอะไรเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ นะครับผมตอนนี้เรามาอยู่กับคันที่สองของเรานะครับคันนี้ผมบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยเหมาะกับกลุ่มตลาดที่ นะครับที่จะบรรทุกของแบบว่าที่จะไม่ต้องให้สินค้าเนี่ยโดนน้ำโดนอะไรนะครับเพราะตัวนี้เป็นตู้มาให้นะเป็นตู้สิบบานนะครับคันนี้นะก็เหมือนตู้คอนเทนเนอร์แหละแต่ว่าจะเปิดข้างๆได้มีสิบบานนะครับผม คันนี้ก็โอเคเลยนะจะบรรทุกของของใช้ไฟฟ้าหรือว่าของอะไรตรงนี้ได้หมดเลยตอบโจทย์นะครับหรือว่าจะ สามารถบรรทุกยกรถขึ้นไปจอดจอดข้างในก็ได้เพราะว่าตัวนี้จะมีลิฟต์ลิฟต์ลิฟต์ท้ายเป็นลิฟต์ไฟฟ้ามาให้นะครับ นะคันนี้ก็เป็นฮีโน่รถตลาดยอดนิยมอยู่แล้วนะครับฮีโน่นะครับ เอฟ จี แปด เจ นะฮะซีรีส์ห้าร้อย คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล หก สูบนะครับ สองร้อยสิบสอง แรงม้า เดี๋ยวเราไปดูภายในห้องโดยสารดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวตามผมมาเลย มาเดี๋ยวเปิดให้ดูกันสดๆร้อนๆเลยนะฮะ นะครับ ข้างในเนี่ยประมาณนี้เลยครับ เป็นเบาะหนังดำนะครับ ภายในก็ clean clean สวยๆสะอาดสะอ้านมากๆเลยนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นไปนั่งในรถนะครับ อยากรู้ว่าเป็นยังไงนะฮะ คันนี้ก็เป็นเกียร์ปกติครับ เกียร์ธรรมดามาให้นะครับ ตรงนี้ก็ประมาณนี้เลย เดี๋ยวขอ เดี๋ยวจะให้ดูไมล์นะครับ คันนี้ไมล์กี่กิโลนะครับผม แอร์ค่อนข้างที่จะเย็นมากเลยนะ ผมชอบมาก แอร์เย็นมากเลย คันนี้ไมล์เพียง หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลเท่านั้น โอ้ ไมล์ผมบอกเลยไมล์น้อยมากๆนะครับ ถ้าเปรียบเทียบนะ รถบรรทุกนะครับ ที่บรรทุกของนะ กับไมล์นะ โอเคเลยนะคันนี้ สภาพสวย เครื่อง เครื่องดีนะครับ คัสซีก็สวยเหมือนกันนะคันนี้ ลองฟังเสียงเครื่องได้ เสียงเครื่องเบาๆเงียบๆนะครับผม ประมาณนี้เลย และข้อดีของเขานะครับ ที่เป็นตู้นะเป็นตู้สิบบานเนี่ย สามารถเปิดได้ทุกบานเลยนะครับ ตรงนี้ ตามชื่อเลยครับ ตรงนี้ผมก็จะเปิดได้ ปึ๊บมาปึ๊บ ยกขึ้นมาครับ นี่ เดี๋ยวสาธิตให้ดู ปึ๊บ นี่นะฮะ เปิดได้เลยนี่ เปิดได้เลยครับ ตรงนี้นะฮะ สามารถเปิดได้เลย ข้างในก็กว้างขวางครับ โอเคเลย มาเดี๋ยวจะเปิดให้ดูทีละบานทีละบานกัน จะได้รู้เลยนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ นี่ครับ ข้อดีของเขานี่แหละก็คืออย่างนี้นะครับ หรือว่าวงดนตรีนะครับ วงดนตรีก็สามารถใช้รถคันนี้ได้ เวลาเอาไปขนเครื่องดนตรีไปอะไรเงี้ย จะไปโชว์งานที่ไหนนะฮะ ตรงนี้ก็ได้หมดเลย นี่นะฮะ เปิดได้เลยนะครับ ตรงนี้นะ เปิดได้หมดเลยนะ ทั้งฝั่งนู้นและฝั่งนี้นะครับ ใครที่มีคณะละครหรือว่าคณะอะไรที่อยากจะมาเนี่ยบรรทุกเครื่องดนตรี หรือว่าจะไปออกงานที่ไหนแบบว่าที่เป็นแนวแบบว่า transport นะครับ หรือว่าจะเป็นแบบว่าไม่ได้ประจำที่นะครับ เราไปนู่นไปนี่ไปโชว์แสดงอะไรตรงเนี้ยคันนี้โอเคเลยบรรทุกของได้เยอะมากๆนะครับคันนี้ โอเคเลย เดี๋ยวมาดูข้างหลังดีกว่า ข้างหลังเนี่ยเป็นสิ่งที่ที่รถคันนี้เด่นๆเลยนะครับ นะครับ ข้างหลังนะครับก็จะมีลิฟต์ท้ายแบบไฟฟ้ามาให้นะครับ ก็เปิดปุ๊บแล้วก็จะพับลงมาให้เลยนะฮะคันนี้ผมบอกเลยว่าสะดวกสบายมากนะครับผมดีกว่าเราจะไปยกของขึ้นอะไรเงี้ยมันจะลำบากเรามีลิฟต์เนี่ยแล้วก็เข็นขึ้นไปได้เลยนะครับผม คันนี้ก็สามารถบรรทุกรถนะครับเนี่ยเปิดแล้วก็รถขึ้นไปได้เลย แล้วก็ต้องมีที่ล็อกอะไรหน่อยตรงนู้นนะครับ ตรงข้างในรถนะ นะครับผมนะฮะคันนี้ผมบอกเลยว่า บริษัททรานสปอร์ตนะครับที่กำลังหารถบรรทุกอยู่นะฮะผมบอกเลยว่าคันนี้โอเคเลยนะครับ ตอบโจทย์มากเวลาบรรทุกของที่เอาไว้ส่งท่าเรือท่าประมงถ้าไม่อยากให้ใครเห็นนะคันนี้ได้โอเคเลยนะครับ หรือว่าจะเป็น คณะละครทัวร์คณะทัวร์นะครับ อันนี้ก็ได้หมดเลยนะฮะคันนี้ได้หมดทุกทุกอาชีพแหละนะครับ ทุกองค์กรมาดูได้เลยนะครับคันนี้นะฮะไปครับเดี๋ยวเราไปดูราคากันดีกว่าว่าคันนี้จะราคาเท่าไหร่เดี๋ยวไปรับชมกันครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับ HINO Series ห้าร้อย นะครับ คันนี้ชอบไหมครับผม ผมบอกเลยว่าต่อยอดธุรกิจได้อีกไกลเลยนะครับ มองจากรถคันนี้แล้วนะฮะท่านใดที่กำลังหารถอยู่นะครับ ลองเข้ามาดูนะครับ คันนี้สนนราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น บาทนะครับ ผมย้ำนะครับ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น บาท จัดไฟแนนซ์ได้ประมาณ หนึ่ง ล้านนะครับ ใช้เงินดาวน์ประมาณ สองแสน จนถึง สองแสนห้าหมื่น บาท ก็อยู่ที่เครดิตของลูกค้าอีกทีหนึ่งนะครับผมรถคันนี้นะครับไฟแนนซ์ก็มีไฟแนนซ์มารองรับเป็นของเงินติดล้อนะครับ มารองรับเรื่องของเรื่องของเงินทุนนะครับผมก็ประมาณนี้ไปครับเดี๋ยวไปดูคันต่อไปดีกว่า ผมมีคันหนึ่งที่อยากจะมา เซอร์ไพรส์ลูกค้านะครับผมผมบอกเลยว่าคันนี้ราคาเบาๆ แล้วก็ไม่แพงไม่ถึงล้านด้วย เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นรถรุ่นอะไรครับ เดี๋ยวตามผมมาเลย มาแล้วครับกับคันที่ สาม ของเรานะครับผมผมบอกเลยว่าคันนี้นะฮะรถตลาดยอดนิยมอีกแล้วนะครับ และคันนี้ราคา เบาๆนะครับ นะครับกับ Hino นะครับผมซีรีส์ห้าร้อย เป็นหัวเมกานะครับแต่ตัวนี้เป็นเครื่อง สองร้อยสี่สิบ แรงม้านะครับ คันนี้ก็เป็นหัวลากมาให้เลยสภาพก็สวยๆเลยนะครับผมคันนี้นะฮะ คันนี้นะครับเราสามารถจะ add-on หางไปเพิ่มเติมก็ได้นะครับ อยากได้ หาง roll bed หางหางพื้นเรียบหรือว่าจะเป็น semi ก็ได้หมดนะครับ ก็อยู่ที่ลูกค้าจะ add-on เข้าไป หรือว่าจะติดต่อทางผมเดี๋ยวผมจัดหามาให้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูภายใน ห้องโดยสารดีกว่านะครับ เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวไปเปิดให้ดูเลยนะครับ สภาพเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยเลยนะ รถหลายปีแล้วก็สภาพโอเคเลย เบาะหนังดำไม่มีของไม่มีขาด สภาพกิ๊บๆเลยนะฮะ คันนี้นะครับผม สภาพก็โอเคนะผมว่าสวยเลยล่ะคันนี้ เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องดีกว่านะครับ คันเครื่องตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ เป็นหกสูบนะ สองร้อยสี่สิบ แรงม้านะคันนี้นะครับผม ประมาณนี้ดีกว่า เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกันพร้อมๆกันนะฮะ เสียงก็จะดังๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวตากล้องไปใกล้ๆเลยครับ ไปนู่นเลยครับ ไปใกล้ๆเลยครับ ประมาณนี้ครับ เสียงเครื่องเนี่ย แน่นๆเลยครับ เอาไปวิ่งงาน โอ้โห ผมบอกเลยว่าเหลือๆขึ้นของขึ้นเขาสบายนะครับสำหรับรถ ฮีโน่คันนี้นะครับ คันนี้นะครับ ราคานะครับ ผมสนนขายอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ ผมย้ำนะครับ หกแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะฮะ คันนี้ผมบอกเลยว่าราคาเนี่ยย่อมเยาวสุดแล้วนะฮะ ใครที่อยากไปใส่หางเองก็คันนี้เลยนะครับ หรือว่าอยากจะได้แบบครบเซตเลยก็จะเป็นสองคันข้างหน้านู้น อยากได้เชิงเกษตรกรรมหน่อยอะไรหน่อยนะครับ บรรทุกข้าวบรรทุกอ้อย หรือว่าบรรทุกหินทุกทรายเนี่ย Fuso เลยนะครับ หรือว่าอยากจะเป็นแบบแนว บรรทุกเป็นตู้คอนเทนเนอร์ก็อีกคันหนึ่งเลย และเป็นตู้สิบบานด้วยนะครับผมได้หมดเลยนะ หรือว่าอยากจะเอาไปติดเองซื้อได้หัวไปก็คันนี้เลยนะครับผมนะฮะก็ใครที่สนใจนะครับ สามารถเข้ามาดูรถได้ที่ศูนย์รวมรถบรรทุกร้อยเอ็ดหรือศูนย์รวมรถบ้านร้อยเอ็ดนะครับผมเบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด แปด ห้า เก้า สี่ สอง เก้า ศูนย์ แปด MUNGGON Used Car Auto Garage ลองเข้ามาโทรสอบถามอะไรได้หมดเลยนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ ก็สำหรับผมนะครับ วันนี้ MUNGGON Used Car และทีมงานศูนย์รวมรถบรรทุกร้อยเอ็ดก็ขอลาไปก่อน ฝากท่านช่วยกันกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ